สั่งกาแฟใน Old Town Coffee นะคะ ให้มาเป็นแบบนี้จ้า จะบอกว่าที่เราสั่งอะ กาแฟอะ คือเราอยากกินอเมริกาโน่ใช่ปะนี่ไง แต่เขาบอกว่าอันที่เหมือนมันไม่มีเมนูอเมริกาโน่ แต่อันที่เหมือนอเมริกาโน่อะคืออันนี้ โอทาวนานยาง อืม ซึ่งเดี๋ยวลองชิมดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง คือเขาใส่แก้วมาแบบนี้ แล้วเขาก็ใส่ถุงมาให้อีก เอ่อ เปิดถุงมา <laughs> แก้วเป็นแบบนี้ ทรงเหมือนโอเลี้ยงปะ เดี๋ยวชิม เดี๋ยวชิม คือใส่ถุงทำไม อืม อืม โอเลี้ยง <laughs> เหมือนโอเลี้ยงเลย อืม ไม่มีอเมริกาโน่ แต่ว่า
Hundred and twenty baht.
เป็นโอเลี้ยง ฮะ
Hundred and twenty baht.
ร้อยยี่สิบบาท โอเลี้ยงร้อยยี่สิบบาทแม่